ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ตื่นมาบรรยากาศฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆค่ะมีนกกระจิบนกกระจอกร้องอยู่บ้านของคุณแม่ค่ะ คุณแม่มีของสวยงามฝากเป็นชุดแสกชุดเดทนะคะ 1,600ไม่ขายวันนี้ 1,300นะคะ เทไปเลยค่ะไซส์44นะคะรอบอก44หางกระรอกค่ะ เป็นผ้าหางกระรอกนะคะผ้ามาจากผ้ามือสองค่ะ ค่ะ 1,300นะคะ 1,600ไม่ขายนะคะขายราคา 1,300 1,300 บาทนะคะ ค่ะเป็นหางกระรอกค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะใส่ชุดยาวชุดเดทชุดแสกเหมือนคุณแม่นี่ค่ะ ค่ะขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะไม่ต้องไปตามหา ชุดมาแมทกันนะคะเพราะว่าโอเคแล้วค่ะ ค่ะเป็น ค่ะนี่ค่ะเป็นลายหางกระรอกนะคะ ค่ะเอาหางกระรอกมาตัดค่ะผ้าหางกระรอกค่ะ ค่ะราคาเป็นสีเขียวหัวเป็ดอ่อนๆนะคะสีเขียวหัวเป็ดนะคะผ้าหางกระรอกมันจะออกโทนสีนี้ค่ะหางกระรอกลุยซีมค่ะไม่มีตำหนินะคะส่วนไหนที่มีตำหนิช่างเขาตัดออกค่ะเขาเอากรรไกรตัดออกหนีบออกนะคะเอาแต่ส่วนดีมาประกอบกันนะคะผ้าสองผืนรวมกันเป็นชุดเดทชุดยาวชุดแสกค่ะค่ะเหมือนคุณแม่ใส่นี่แหละค่ะยาวแบบนี้แหละค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,300 บาทนะคะ 1,600ไม่ขายขาย 1,300นะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะความยาวมากค่ะยาวยาวโดดเด่นนะคะ คุณแม่ต้องวางแบบนี้ก่อนคุณแม่โยนไปเลยค่ะคุณแม่ไม่ได้เอาอันนี้มาจ้ะ ค่ะนี่ก็ไซส์40ค่ะ42ค่ะ นี่ก็มาจากปรมค่ะผ้าโปรเอ ลายราชวัตรค่ะ ค่ะราไซส์42นะคะลายราชวัตรนะคะ ค่ะผ้าสองผืนค่ะเราต้องเอาแมทกันแบบนี้ค่ะราคาอยู่ที่ 1,300 บาท 1,600ไม่ขายขาย 1,300นะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางมีกระเป๋าข้างด้วยค่ะ กระเป๋าข้างแบบนี้ค่ะลึกมากค่ะใส่โทรศัพท์มือถือก็ได้ค่ะกระเป๋าเงินพกไม่ต้องกลัวหายนะคะเขาทำลึกค่ะเป็นกระเป๋าเจาะข้างนะคะ ค่ะไซส์42ค่ะลายนี้เป็นลายราชวัตรค่ะ ค่ะดูตามลายนะคะลายราชวัตรค่ะสวยค่ะ ค่ะเราต้องแมทกันค่ะต้องเอาลายราชวัตรต่อลายราชวัตรมาใส่นะคะ ค่ะ 1,300 บาทค่ะ 1,200 ไอ้ 1,600ไม่ขายนะคะ ค่ะชุดยาวชุดเดทชุดแสกค่ะลายราชวัตรค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะค่ะเป็นผ้ามือสองตัดชุดเดทชุดแสกชุดยาวนะคะ 1,300 บาทค่ะไม่ขายนะคะ 1,600ไม่ขายวันนี้ค่ะคุณแม่เทออกไปเลยค่ะเทงานออกไปเลยนะคะ ค่ะคุณแม่ใจเย็นแต่ขายของใจร้อนค่ะ อันนี้ไซส์41ค่ะ ปกปีกนกไอ รหัส11ค่ะ ไซส์42นะคะ มาปกปีกนกนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่ให้จืดจางมาจากผ้ามือสองไม่มีตำหนินะคะ ค่ะผ้าไม่มีตำหนิค่ะถ้าผ้ามีตำหนิคุณแม่จะไม่เอามาทำนะคะ มีค่ะมีตำหนิผ้า500นั่นแหละคุณแม่เอามาให้ช่างเขาตัดคุณแม่ขาดทุนนะคะวันนี้ค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่หาตัวใหม่มาเสริมมาเติมขึ้นมาอีกค่ะ ค่ะราคาค่ะเป็นลายโฮนนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,300 บาทนะคะ ค่ะ 1,600 ไม่ขายขาย 1,300 ค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางนะคะ 1,300 บาทค่ะ ค่ะชุดยาวชุดเดทชุดแสกนะคะ 1,300 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนี้ก็ไซส์42รหัส10นะคะ ค่ะท่านชอบผืนไหนทักเข้ามาได้ค่ะรหัส10นะคะ ค่ะสวยตลอดกาลค่ะงามตลอดปีนะคะ 1,300 บาทค่ะราคานี้เป็นราคาพิเศษเทออกไปแล้วค่ะคุณแม่เทงานเลยนะคะ ค่ะแม่เก็บไว้ค่ะไซส์42นะคะ ค่ะไซส์42ไอรหัส10นะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะเมื่อวานนี้ค่ะเมียผู้ใหญ่บ้านมาใส่สวยงามมากเลยค่ะสวยโดดเด่นเขามี เป็นคนมีหุ่นค่ะหุ่นสูงค่ะ หุ่นสูงหุ่นใหญ่แล้วใส่แล้วก็มัน เที่ยวนี้คุณแม่ให้ช่างเขาตัดไอ เข้ารูปนะคะ ให้ตีตะเข็บค่ะตีตะเข็บหน้าตะเข็บหลังนะคะ ค่ะตีตะเข็บให้มันเข้ารูปร่างค่ะ สวยงามมากค่ะราคาอยู่ที่ 1,300 บาทนะคะ ค่ะเป็นมามัดหมี่นะคะ ค่ะรหัส ค่ะไซส์42รหัส10นะคะ ค่ะพอปกปีกนกค่ะยาวค่ะขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้นะคะ ค่ะไม่ต้องถามหาผ้ามาแมทกันนะคะ ค่ะรหัส10ค่ะ ค่ะก็สวยงามมากค่ะรหัส10นะคะ ค่ะเป็นผ้าพรมค่ะรหัส10ก็เป็นผ้าพรมนะคะเอาพวกผ้าพรมมาหยาดฝนค่ะ ตัวนี้ขีบปลายแขนให้ค่ะ ค่ะสวยค่ะราคาอยู่ที่ 1,300 นะคะ 1,300 บาทค่ะนี่ก็ไซส์40ค่ะรอบหน้าอก40นะคะ ค่ะคุณแม่ก็ใส่รอบหน้าอก40เหมือนกันนะคะปกติไซส์42นะคุณแม่ใส่แต่ช่างเขาทำตัวใหญ่เผื่อนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,300 บาทนะคะ ค่ะความยาวความสวยมากค่ะ ค่ะยาวไปเกือบถึงตาตุ่มนะคะเพราะว่าคุณแม่ตัวเตี้ยค่ะ ค่ะคุณแม่ตัวเตี้ยค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางนะคะออกเป็นโทนสีแดงเม็ดมะขามนะคะ ค่ะไซส์40นะคะรอบหน้าอก40ค่ะ ค่ะนี้ผืนนี้ รอบหน้าอก42นะคะ ค่ะผืนนี้เป็นหางกระรอกค่ะหางกระรอกลุยซีมเหมือนกันนะคะ ค่ะนี่ค่ะเป็นลายหางกระรอกลุยซีมค่ะ ตรงนี้เป็นสีธรรมชาติค่ะเป็นลายหยาดผลใส่กันนะคะมันจะแมทกันนะคะโอเคนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะผ้ามือสองค่ะมาตัดชุดต้องทำแบบนี้ค่ะเพราะว่าใช้ผ้าสองผืนค่ะ ค่ะจะใช้ผ้าสองผืนนะคะราคาอยู่ที่ 1,300 บาทนะคะวันนี้เทงานแล้วค่ะคุณแม่เทแล้วนะคะ ค่ะเทค่ะเทออกไปเลยนะคะ ค่ะหางกระรอกค่ะ สวยค่ะสวยบอกสีโทนสีตุ่นๆนะคะรหัส42เยอะวันนี้ค่ะ ค่ะเทงานค่ะไซส์40ค่ะราคาอยู่ที่ 1,000 ช่างเขาทำไซส์42มาเยอะนะคะเพราะว่าคนหุ่นนี้จะเยอะ ค่ะอันนี้ก็ ลายราชวัตรเหมือนกันนะคะ ไปแขนสวยนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,300 บาทนะคะ ค่ะเป็นชุดยาวชุดเดทชุดแสกมาจากผ้ามือสองค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,300 บาทนะคะ ค่ะโดดเด่นมากค่ะ ค่ะโดดเด่นนะคะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางนะคะ 1,300 บาทค่ะเป็นลายราชวัตรนะคะ ค่ะรหัส2นะคะดูรหัสนะคะติดรหัสไว้ให้ลูกค้าจำให้ได้ค่ะ ค่ะเป็นชุดยาวชุดเดทชุดแสกค่ะ ค่ะนี่ค่ะสวยงามมากค่ะเมียผู้ใหญ่บ้านใส่ชุดนี้แหละเมื่อวานนี้ค่ะมาลองดู เอาไปให้ท่านลองดูสวยงามมากค่ะไซส์42นะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางนะคะ 1,300 บาทค่ะ ราคานี้เป็นราคาเทแล้วนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะคุณแม่เทงานแล้วค่ะ 1,300 บาทค่ะ ค่ะงานเทแล้วนะคะ ค่ะรหัส8ค่ะขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้นะคะไม่ต้องไปหากางเกงมาแมทไม่ต้องไปหาเสื้อมาใส่ว่ามันจะแมทกันโอเคกันนะคะชุดเดียวแล้วเลยค่ะสวมเหมือนคุณแม่เนี่ยค่ะ คุณแม่ก็เอาข้างนี้ก็สีเขียวเข้มข้างนี้ก็สีเขียวอ่อนรู้แต่ว่ามันออกโทนเขียวคล้ายๆกันช่างเขาก็แมทให้ตัวนี้ก็เป็นสีเม็ดมะขามค่ะแดงเม็ดมะขามนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,300 บาทนะคะ รอบเทแล้วนะคะ ค่ะความยาวมากค่ะ ยาวจะอยู่ที่ครึ่งแข้งค่ะ พอดีพองามนะคะ เวลาเราใส่ลิกกิ้งลงไปก็โอเคค่ะ ค่ะสวยมากค่ะ เราไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าคุณแม่นี่ตัวเตี้ยนี่ค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็ต้อง คุณแม่ตัวเตี้ย คุณแม่ใส่แบบนี้เลยค่ะ คุณแม่ตัวไม่สูงค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามมาตลอดนะคะ ให้กำลังใจมาตลอดค่ะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษา พระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ